สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลินิกจุฬาคิดส์คลับทอล์กรายการที่จะทำให้พวกเราได้เรียนรู้ว่าการดูแลเด็กการดูแลคนในครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญครับ เดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งจะมีวันปอดบวมโลกแทรกอยู่เสมอแล้วก็เป็นเดือนที่เราพยายามที่จะพูดถึงโรคปอดบวมทั้งในเด็กและในผู้สูงวัย ซึ่งมีความสำคัญและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่สำคัญ วันนี้ผมเป็นหมอเด็กนะครับผมอยู่กับอาจารย์ออยซึ่งเป็นหมอเด็กด้วยกันแต่เราทั้งสองคนเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องวัคซีนเราเลยจะมาพูดเรื่องวัคซีนในผู้ใหญ่กันสวัสดีครับอาจารย์ออยครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ออยครับ ไอพีดี เป็นโรคหนึ่งที่เราคุ้นเคยเวลาเราพูด ในเด็กแต่พอในผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่ไม่ค่อยรู้จักคำว่า ไอพีดี มักจะเปลี่ยนวัคซีน ไอพีดี ของเราเรียกชื่อใหม่ว่าวัคซีนปอดบวมหรือวัคซีนป้องกันการติดเชื้อในกระแสเลือดจริงๆมันเป็นวัคซีนเดียวกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นเนื่องจากว่า ไอพีดี เป็นโรคที่ทำให้เกิดปอดบวมค่ะ แล้วรวมทั้งปอดบวมในผู้ใหญ่อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนเรื่องการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ เพราะฉะนั้น บางคนก็เลยใช้ว่าก็คือวัคซีนเนี่ยแหละค่ะ ป้องกันปอดบวม ป้องกันการติดเชื้อในกระแสเลือดเงี้ยค่ะ ก็ถือเป็นวัคซีนตัวเดียวกันก็ได้ แต่ว่าก็คือมันจะกันเฉพาะเชื้อในกระแสเลือดจากแบคทีเรียชนิดนี้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
จริงๆเป็นวัคซีนเดียวกันนะครับทีนี้อาจารย์เคยเล่าให้เราฟังแล้วว่าในเด็กเนี่ยเวลาเป็น ไอพีดี แล้วจะมีอาการรุนแรงยังไงในผู้ใหญ่อาการมันคล้ายๆกันไหมครับ
ค่ะในผู้ใหญ่นะคะโดยเฉพาะแบบผู้สูงอายุอะค่ะก็จะมีโอกาสที่จะเป็นปอดบวมรุนแรงหรือว่าเนี่ยค่ะมีภาวะแทรกซ้อนเรื่องติดเชื้อในกระแสเลือดตามมาได้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโรคที่มีความสำคัญแล้วก็รุนแรงในผู้ใหญ่ค่ะ
อาจารย์ครับเวลาเราเห็นประกาศเวลาคนเสียชีวิตเนาะแล้วก็สาเหตุการตายเกิดจากการติดเชื้อในกระแสเลือดหรือมีภาวะปอดอักเสบมันเกิดจากเชื้อนี้ไหมครับ
มันมีหลายเชื้อค่ะต้องบอกว่าแต่ว่าเชื้อนี้ก็เป็นอันดับ สาเหตุอันดับหนึ่งอันดับต้นๆที่เป็นสาเหตุของเรื่องปอดบวมปอดอักเสบติดเชื้อในกระแสเลือดแต่ว่าจริงๆถ้าไปดูในรายละเอียดมันก็อาจจะยังมีเชื้ออื่นที่เป็นสาเหตุไม่ใช่เฉพาะเชื้อนี้เชื้อเดียวแต่ว่าเชื้อนี้เป็นเชื้อที่แบบมีวัคซีนในการที่จะป้องกันได้ค่ะ
ในแง่การรักษาล่ะครับในผู้ใหญ่รักษาเหมือนในเด็กไหมครับ
ค่ะ ในแง่การรักษาก็จะเป็นการให้ยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะเพราะฉะนั้นก็ในหลักการรักษาเนี่ยก็จะเหมือนกับในเด็กนะคะในเรื่องของการให้ยารักษาค่ะ
วัคซีนดูจึงเหมือนจะมีบทบาทที่สำคัญในการใช้ในการป้องกันโรค มันมีวัคซีน ไอพีดี ในเด็กและวัคซีน ไอพีดี ในผู้ใหญ่ หรือมันเป็นวัคซีนตัวเดียวกันครับ
ก็อาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะวัคซีน ไอพีดี ในผู้ใหญ่เนี่ยที่แนะนำเนี่ยจะมี สองแบบขอเกริ่นในเด็กอีกนิดนึงก่อนนะคะคืออย่างของในเด็กเราใช้ชนิดเรียกว่าเป็นแบบ conjugate 10 หรือว่า 13 สายพันธุ์แต่ว่าในผู้ใหญ่เนี่ยเราก็จะแนะนำตัว conjugate เนี่ยแหละค่ะแต่อันที่แนะนำในผู้ใหญ่คือเป็นชนิด 13 สายพันธุ์แล้วก็จะมีการกระตุ้นด้วยชนิด 23 สายพันธุ์อีกครั้งหนึ่งค่ะก็เลยจะมีความแตกต่างกับในเด็กเล็กน้อยค่ะ
แปลว่าในผู้ใหญ่เราจะไม่ฉีด13เราจะไม่ฉีด10เราจะฉีด13 นำไปก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับฉีดกี่ครั้งครับอาจารย์
ก็โดยทั่วไปถ้าง่ายๆเลยนะคะก็จะเป็นฉีด 13 เนี่ยครั้งเดียวหลังจากนั้นก็กระตุ้นด้วยชนิด 23 สายพันธุ์อีก 1 ครั้งค่ะ ค่ะ
ดูง่ายกว่าในเด็กนะครับที่แต่ละอายุฉีดจำนวนครั้งไม่เท่ากัน
ค่ะ
ครับอาจารย์คิดว่าที่ว่าสูงวัยเนี่ยไม่รู้จะอ่านใช้ตัวเลขเท่าไหร่หรือมองว่าอายุเท่าไหร่ฉีดวัคซีน ไอพีดี แล้วมันถึงจะคุ้มค่าครับต้องรอให้แก่มากๆไหมหรือว่า ฉีดได้ตั้งแต่อายุน้อยๆ
คืออย่างวัคซีนชนิด 13 สายพันธุ์นะคะจริงๆผู้ที่อายุบางคนอาจจะยังมองส่วนตัวก็มองว่าไม่ได้สูงวัยมากนะคะก็คืออายุเกิน 50 ปีขึ้นไปก็คือสามารถฉีดวัคซีนตัวนี้ได้แล้วค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเราก็ใช้ตัวเลขเนี่ยแหละค่ะ 50 ปีว่าสามารถรับวัคซีนตัว ไอพีดี ชนิด 13 สายพันธุ์ได้ค่ะ
อาจารย์ฉีดไว้ตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วเดี๋ยวนี้คนแก่ก็ไม่ค่อยตายสักทีพอถึงอายุ80อาจารย์ไม่ห่วงแล้วว่าภูมิมันจะหมดไปสู้เราฉีดช้าๆดีกว่าไหมครับฉีดสัก60เผื่อมันจะอยู่นานหน่อย
แต่เราก็คือถ้าเราไปฉีดช้าเราก็ไม่รู้ว่าในช่วงสมมติเนี่ยค่ะ50-60 ที่เราไม่ฉีดเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ไปรับเชื้อตัวนี้เข้ามาแล้วเราจะป่วยเป็นโรคนี้ไปก่อนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปหลักของวัคซีนก็คือป้องกันโรคเราก็อาจจะไม่ได้แนะนำว่าต้องรออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าพร้อมก็สามารถฉีดได้ค่ะ
ไม่ต้องคิดมาก50ปีขึ้นไปสามารถฉีดได้
ค่ะ
นะครับอาจารย์ครับมันมี13สายพันธุ์กับ23สายพันธุ์แต่ทราบว่า13สายพันธุ์เนี่ยที่ มีข้อแนะนำให้ฉีดในผู้ใหญ่เนี่ย มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เอง ในอดีตเนี่ยคนแก่นี่ก็ฉีดแบบ23สายพันธุ์มาก่อน ถ้าเกิดเขาฉีด23สายพันธุ์มาแล้วทำไงครับ ต้องมาฉีดใหม่ไหมหรืออาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงครับ
ถ้าฉีดเฉพาะ 23 โดยที่ยังไม่เคยฉีด 13 ใช่ไหมคะอาจารย์ก็จริงๆยังแนะนำว่าให้มาฉีดตัว
13 มาก่อน
13 สายพันธุ์ร่วมด้วยค่ะเนื่องจากว่ามันก็จะกระตุ้นการสร้างภูมิอย่างเงี้ยค่ะได้ดีขึ้นค่ะ
แต่ก็อาจจะ ย้อนกลับ <laughs> คือเคยได้23ในอีกก็มีฉีด13ซะแล้วก็จบ
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนไม่เคยฉีดอะไรเลยก็13แล้วก็ตามด้วย23 ภูมิอยู่ตลอดชีวิตไหมครับเกิดอายุถึง101เนี่ยภูมิในการป้องกัน
ค่ะ
ไอพีดี จะยังอยู่ไหมครับ
ถ้าข้อมูลนะปัจจุบันก็ถือว่าภูมิอยู่ตลอดค่ะหมายถึงว่ายังไม่ได้มีแนะนำว่าต้องมาแบบกระตุ้นอะไรทุกกี่ปีหรือเปล่าไม่เหมือนวัคซีนบางชนิดที่เราจะแนะนำกระตุ้นทุก10ปีหรือกี่ปีอะไรเงี้ยนะคะข้อมูลปัจจุบันก็ถ้าฉีด13แล้วก็ตามด้วย23เนี่ยก็ถือว่าโอเคค่ะอาจารย์ค่ะ
อาจารย์คิดว่าวัคซีนตัวนี้ชัวร์แค่ไหนครับในผู้ใหญ่
ถ้าในแง่ ประสิทธิภาพต้องบอกว่าก็อยู่ในช่วงแบบปานกลางถึงสูงในแง่ที่จะป้องกันเรื่องของปอดบวมนะคะก็ ถ้าบางคนถามตัวเลขก็อาจจะใช้ประมาณ 70-80% ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเคเลยสำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันนะคะ
มีคำถามมาเยอะเลยครับเกี่ยวกับว่าเขามีโรคประจำตัวครับเป็นโรคปอดบ้างละเป็นโรคหัวใจบ้างเป็นเบาหวานมีความดัน ฉีดวัคซีนไปแล้วจะเป็นอันตรายไหมและควรจะฉีดหรือเปล่าครับ
ก็ต้องบอกว่ายิ่งมีโรคประจำตัวเนี่ยยิ่งเป็น ข้อแนะนำให้ควรจะฉีดวัคซีนเลยค่ะเนื่องจากว่าการที่เรามีโรคประจำตัวถ้าเราไปเป็นโรค ไอพีดี ขึ้นมาก็มีโอกาสที่จะเป็นรุนแรงมากกว่าคนที่ไม่มีโรคประจำตัวเพราะฉะนั้นควรจะฉีดวัคซีนโดยที่การฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ได้ทำให้ท่านที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสเรื่องผลข้างเคียงหรือว่าความอันตรายมากขึ้นโดยสรุปก็คือแนะนำแล้วก็วัคซีนปลอดภัยที่จะฉีดได้แม้ว่าจะมีโรคประจำตัวค่ะ
อาจารย์ครับนอกจากวัคซีน ไอพีดี ซึ่งเป็นวัคซีนในผู้สูงวัยอาจารย์คิดว่าผู้สูงวัยเนี่ยซึ่งอาจจะฟังเราอยู่เนี่ย มีวัคซีนตัวไหนสำคัญบ้างครับ
ก็วัคซีนอื่นที่แนะนำในผู้สูงวัยนะคะอันดับแรกก็จะเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ซึ่งจริงๆอันนี้ก็แนะนำในทุกกลุ่มอายุอยู่แล้วแต่ว่าอย่างกลุ่มผู้สูงวัยก็จะมีโอกาสเหมือนกันเลยค่ะถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ก็มีโอกาสที่จะเป็นรุนแรงมีภาวะแทรกซ้อนได้มากกว่าคนที่อายุน้อยเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวแรกที่แนะนำ ถัดมาที่น่าจะมีการพูดกันมากขึ้นในวัคซีนผู้สูงวัยก็จะเป็นวัคซีนเรื่องของงูสวัดนะคะอาจารย์ซึ่งปัจจุบันก็มีใช้แล้วแต่ว่ามันก็จะป้องกันในแง่ของ อาการเจ็บจากการเป็นงูสวัดอะไรเงี้ยค่ะคือประสิทธิภาพเป็นแบบปานกลางแล้วก็ราคายังค่อนข้างสูงหน่อยส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็น TDAP หรือว่าก็คือตัวคอตีบไอกรนบาดทะยักนะคะที่อยากจะให้ผู้สูงวัยหรือจริงๆผู้ใหญ่ทุกคนเลยเนี่ยฉีดกระตุ้นทุก10ปีเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของโรคไอกรนที่มันมีการกลับมา ในสังคมมากขึ้นค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์ออยครับวันนี้อาจารย์ออยได้พูดถึงวัคซีนในผู้สูงวัยดูจะอาจารย์จะลำดับจากวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นตัวแรกนะครับตามมาด้วยวัคซีน ไอพีดี ซึ่งวันนี้เรามาโฟกัสในเรื่องวัคซีน ไอพีดี เพราะว่ามันเป็นวันปอดบวมโลก ไอพีดี ชอบทำให้เกิดปอดบวมในผู้สูงอายุ ฉีดแบบ 13 ก่อนแล้วตามด้วย 23 วัคซีนตัวที่ 3 ที่อาจารย์พูดถึงคือวัคซีนงูสวัดนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือวัคซีน Tdap หรือวัคซีนไอกรนซึ่งกระตุ้นทุก 10 ปีนะครับอยากให้อาจารย์ออยช่วยฝาก ถึง ปู่ย่าตายายของพวกเราหน่อยในการดูแลสุขภาพโดยรวมเพื่อไม่ให้ป่วยเป็นโรคติดเชื้อโดยเฉพาะโรคปอดบวมครับ
ค่ะก็การดูแลสุขภาพนะคะในผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุเพื่อป้องกันเรื่องของโรคปอดบวมนะคะจริงๆทำหลักการ สองอย่างคล้ายๆโรคอื่นๆเลยค่ะก็คือในแง่ของการรักษาสุขอนามัยทั่วไปแล้วก็การฉีดวัคซีนค่ะการรักษาสุขอนามัยทั่วไปตามที่เนื่องจากตอนนี้เรามีเรื่องของโควิดนะคะเราก็มีความรู้ความเข้าใจกันมากขึ้นในการที่จะ ล้างมือนะคะใส่หน้ากากการมีเรื่องของการไอจามที่เหมาะสมถูกต้องการเว้นระยะห่างนะคะลดการไปที่ที่มีการชุมนุมแออัดสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นตัวที่จะป้องกันที่จะไปรับเชื้อที่จะทำให้เกิดโรคปอดบวมเข้ามาได้แล้วก็เรื่องวัคซีนตามที่เราได้คุยกันไปค่ะวัคซีนที่จะป้องกันเรื่องของปอดบวมในผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงวัยก็จะมีวัคซีน ไอพีดี นะคะแล้วก็วัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะก็อยากจะให้ทุกท่านได้มีการป้องกันอย่างเหมาะสมค่ะเพื่อที่จะไม่เป็นโรคร้ายตามมานะคะเนื่องจากว่ามันเป็นโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับจากโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็อยากให้ผู้ใหญ่ในครอบครัวเนี่ยอยู่กับพวกเราเป็นนานๆสำหรับวันนี้ผมหมอหนุ่มกับอาจารย์ออยขอลาไปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ